大家好，欢迎来到我们上大文外信女子学校，我是艺欣，我是代表我们上大文外信女子学校汉语班。今天我带大家去看看我们学校的汉语班是怎么进行汉语教学，我们一起走。สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญของเราค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสคำเปลว วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนของเพื่อนนักเรียน ห้องเรียนภาษาจีนของโรงเรียนเราที่จะพาทุกท่านไปดูกันว่าโรงเรียนของเรานั้นมีการจัดการเรียนการสอนแผนภาษาจีนเป็นอย่างไรกันบ้าง พวกเราไปกันเลยค่ะ
ห้องเรียนภาษาจีนของเรามีการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนอย่างเข้มข้น อย่างน้อย สาม รายวิชา ได้แก่ หนึ่ง วิชาภาษาจีนขั้นพื้นฐาน สอง วิชาภาษาจีนฟังพูด และ สาม วิชาภาษาจีนรอบรู้ ซึ่งครูผู้สอนของเรามีทั้งชาวไทยที่เชี่ยวชาญในด้านการสอนภาษาจีน ที่สามารถตอบทุกข้อปัญหาเกี่ยวกับการเรียนภาษาจีนได้ และครูเจ้าของภาษาชาวจีน ซึ่งทำให้เราได้มีโอกาสใช้ภาษากับเจ้าของภาษาโดยตรง สร้างสิ่งแวดล้อมในการเรียนภาษาจีนได้อย่างครบครัน และเรายังมีห้องศูนย์ภาษาจีนที่มีหนังสืออ่านนอกเวลา และอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ครบครันพร้อมใช้งาน ให้เราได้มาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหลังเลิกเรียนด้วยค่ะ นอกจากด้านคอนเทนต์ของเราจะเป็นเลิศแล้วนะคะ ด้านกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรมจีนของเราก็เข้มข้นไม่แพ้กันเลยค่ะ ห้องเรียนของเรามีกิจกรรมให้เราได้ลองทำและเข้าร่วมอีกมากมายเลย อาทิเช่น ชั้นเรียนชูฝ่า หรือการเรียนการเขียนพู่กันจีน เผ้าฉา การชงชา เจียนจื่อ การตัดกระดาษจีน จั่วจงกัวฉ่าย การทำอาหารจีน หรือแม้กระทั่ง หวูชื่อ การเชิดสิงโต เพื่อทำให้เราได้ซึมซับวัฒนธรรมจีน และสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้และการรับรู้ภาษาค่ะ
怎么样呢？我们上大文外信女子学校汉语的活动多彩多样，教学也很好，是吧？เป็นอย่างไรกันบ้างคะ โรงเรียนของเรามีการจัดการเรียนการสอนในแผนภาษาจีนเป็นอย่างไรบ้าง น่าเรียนใช่ไหมล่ะคะ รีบๆสมัครกันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ